ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel นะครับ โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่รู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน ถ้าเรารู้ว่าจุดกำเนิดหรือลัคนาราศีกำเนิดของเราอยู่จุดไหน เราจะได้รู้ต้นทุนในดวงชะตาของเราอย่างละเอียด ไม่ว่าจะมีข้อดีข้อเสีย จุดแข็ง จุดอ่อนในเรื่องใดก็แล้วแต่ เราก็จะสามารถวางแผนชะตาชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก อยากจะรู้ว่าในช่วงต้นเดือนของราศีพิจิกนี้จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือตำแหน่งของดาวอังคาร แต่ดาวอังคารนี้ตอนนี้โคจรตกในเรือนอริ ซึ่งเรือนอริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหา ความเหนื่อยยาก เคราะห์ เจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งความเบื่อความเซ็ง ซึ่งตอนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีอารมณ์เป็นแบบนี้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะต้องเกิดขึ้นในช่วงนี้ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกตอนนี้คุณอาจจะต้องนิ่ง หรืออย่างน้อยคุณก็ต้องพยายามใจเย็นขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง เพราะตำแหน่งที่ดาวประจำตัวของคุณไปตกเรือนอริ แต่ดันอยู่ในเรือนของธาตุไฟ ก็อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งในช่วงนี้ ทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคนใจเย็น หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอยู่แล้ว แต่เผอิญว่าพอมันเกิดในช่วงเวลานี้พอดีเป๊ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเกรี้ยวกราด อารมณ์ค้าง โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ใครพูดจาไม่เข้าหู อารมณ์ของคุณหรือการแสดงออกของคุณสีหน้าสีตาของคุณตอนนี้มันออกได้เห็นอย่างเด่นชัด ฉะนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกไม่ดีติดขัดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ดี มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาร้ายแรงแล้วมันก็จะแก้ไขได้ยาก ฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องของความเบื่อความเซ็งของคุณตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามองเป็นเรื่องของการงาน ผมยังมองว่าตำแหน่งการงานของคุณมันก็ยังโอเคอยู่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเหนื่อยยากหรือลำบากหน่อยในการที่จะต้อง active ในการที่จะต้อง action ในสิ่งใดก็แล้วแต่ในช่วงนี้อาจจะยังต้องฝืนมันหน่อย ถึงแม้ร่างกายของคุณอาจจะไม่พร้อมแต่เรื่องงานของคุณตอนนี้มันยังไปได้สวย หรือยังไปได้ดีเลยทีเดียว ฉะนั้นผมไม่ห่วงเรื่องของการงาน ตำแหน่งการงานของคุณยังโอเค คุณอาจจะทำงานกินเงินเดือนหรือเอ่อรับราชการหรือทำธุรกิจส่วนตัว การงานของคุณตอนนี้ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ ยังไม่ได้ดีหรือว่ายังไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด แต่ว่าก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ อย่างที่บอกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ตำแหน่งของดาวการงาน ตำแหน่งของดาวอาทิตย์เนี่ยมันให้คุณก็จริงแต่ว่ามันก็ไปเล็งที่ดาวพระเกตเหมือนกัน ก็ต้องแก้ปัญหา หรืออาจจะต้องทำงานมากมายหลายอย่างหลายหน้าที่ แล้วก็ต้องทำให้เสร็จตาม deadline ตามกำหนดระยะเวลาด้วยนะครับ ฉะนั้นสรุปเรื่องงานผมไม่ห่วงนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งการเงินคือตำแหน่งของดาวพฤหัสให้คุณสำหรับตัวของคุณเพราะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แต่ทว่า มีดาวเสาร์เข้ามาตกในเรือนของการเงินด้วย แต่ดาวเสาร์ตัวนี้มันหมายถึงเรื่องญาติ หมายถึงเรื่องคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้อง หรือภารกิจ หรือภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องส่ง ไม่ว่าจะส่งบ้านส่งรถ หรือว่าผ่อนบัตรเครดิตต่างๆ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเจอ คือถ้าพูดถึงในเรื่องของการหาเงิน คุณยังโอเคหาเงินได้อยู่ แต่มันแทบจะไม่ค่อยเหลือ อย่างน้อยมันมีภาระค่าใช้จ่ายรออยู่ ฉะนั้นคุณต้องบริหารในเรื่องการเงินให้ดี อย่างไหนที่สมควรจ่ายก่อน อย่างไหนที่พอจะประวิงหรือยืดหยุ่นไปได้ ก็ต้องยืดหยุ่นไป อย่าเพิ่งใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่จำเป็น บางคนอาจจะมีเงินหน้าตักเยอะเยอะเลยทีเดียว แต่เอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่มันสุรุ่ยสุร่าย หรือเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นมากมายนัก แต่ถึงเวลาจริงๆแล้วบางทีอาจจะช็อตอาจจะหมุนไม่ทัน แล้วมันก็จะทำให้เราเครียดทำให้เรากังวล ฉะนั้นปัญหานี้คุณอาจจะต้องพยายามดูนะครับ อันไหนที่เหมาะสมที่จะต้องจ่ายก่อนจำเป็นก่อนก็จ่ายไป แต่ถ้าอันไหนที่ยังพอที่จะ ประวิงไม่ได้ หรือพยายามยืดหยุ่นไว้ได้ก็พยายามนะครับ และที่สำคัญคืออย่าไปซื้อใน สิ่งที่มันไม่จำเป็นดีกว่า เดี๋ยวจะเกิดการช็อตหรือไม่ก็จะต้องไปกู้หนี้ยืมสิน มันก็จะกลายเป็นดินพอกหางหมูกับเราตลอดไป ฉะนั้นการเงินยังโฟลว์แต่ก็เก็บไม่อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ผมว่าตอนนี้คู่ของคุณแฟนของคุณ <coughs> ยังเป็นกำลังใจให้กับคุณได้นะครับ ยังถือว่าเป็นหลักให้คุณได้ ยังถือว่าเป็นกำแพงให้คุณได้พักพิงพึ่งพิงได้อยู่ ฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าแฟนคุณจะมีความรู้สึกไม่ดีกับตัวคุณ มันเป็นเรื่องปกติของการมีครอบครัวการมีคู่ชีวิต มันไม่ได้ดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้านดีด้านบวก ผมว่าณวันนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เฉพาะราศีพิจิกเนี่ยความรักของคุณยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่ ยังไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าคนโสด คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบปะเจอเจอใคร หรือได้คนที่มาเป็นที่พึ่ง ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่มีคุณสมบัติ หรือมีสเปคที่คุณต้องการอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณตอนนี้เปิดใจแล้วก็ศึกษานิสัยใจคอกันมาในระดับหนึ่งแล้ว การคบหาการพัฒนาหรือการต่อยอดมันมีโอกาสที่จะเอ่อเกิดขึ้นได้ ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้คุณก็ต้องพยายามใจเย็นนิดนึง เพราะตอนนี้คุณอาจจะใจร้อนบางทีแฟนคุณเนี่ยอาจจะเข้าใจในตัวคุณมีความใจเย็นมากกว่าคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนิดนึง แต่ไม่ได้เป็นเรื่องหรือเป็นประเด็นเป็นปัญหาแต่อย่างใด ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนปัจจุบันหรือคนที่คบอยู่ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ยังถ้อยทีถ้อยอาศัย ยังมีเหตุและผลยังลงตัวในเรื่องของการเปิดใจซึ่งกันและกันถือว่าไม่น่ามีความกังวลใจแต่อย่างใดนะครับ แต่สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับคุณอาจจะมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของญาติผู้ใหญ่ เชื่อว่าถ้าคุณมีญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ หรือมีคนแก่ในบ้าน อาจจะมีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วย เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระราหูมันตกในเรือนเสีย แต่ดาวราหูสำหรับชาวราศีพิจิก หมายถึงเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติ ฉะนั้นโอกาสที่จะ มีเรื่องมีราวให้เราได้กังวลใจหรือให้ต้องเข้าไปเข้าเข้าไปโอบอุ้ม เข้าไปดูแล เข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าราหูตัวนี้จะย้ายวันที่ สิบ กันยายน ฉะนั้นยังเหลือ final อีกประมาณ สิบ วัน ฉะนั้นอีก สิบ วันนี้บางทีอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องคน ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเอง อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย หรืออาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งชั่วครู่ชั่วคราว แต่ถ้ามันเป็นเรื่องหลัง ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องบวกสำหรับตัวของคุณนะ ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ ราบรื่น เพราะว่ามันเหลือระยะเวลาไม่กี่วัน ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการย้ายบ้านย้ายห้อง ย้ายที่อยู่ย้ายงาน มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับเราในวันข้างหน้าก็เป็นได้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพอย่างที่ผมบอกก็ต้องระวังหน่อย เพราะดาวประจำตัวของคุณตกเรือนชะตาที่เสียก็ต้องระวังเรื่องขับขี่ยวดยานพาหนะ เรื่องเคราะห์ เรื่องอุบัติเหตุต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังเสียอีกประมาณ เอ่อราวๆอีกสองเดือนนะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ขอให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆ ที่ผมวิเคราะห์นี้ไปให้ได้กันทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว เห็นว่าเฮ้ยคุยดูดวงอย่างละเอียด อยากจะตรวจดวงชะตาสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้เลยนะครับ หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี Line ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองเลยนะครับ ค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ